เฮ้ยคุณผู้ชมครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับวันนี้ครับตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งนะครับกับเกมมองบนนะครับ Overwatch มองบนเออนั่นแหละนะครับก็อันนี้นะครับเป็นภาคที่สองแล้วนะครับภาคแรกเนี่ยเราเคยเล่นไปประมาณหกปีที่แล้วคุณผู้ชมจำกันได้ไหมครับก็อันนี้เป็นภาคสองนะครับภาคแรกก็เจ๊งกระบงไปแล้วมันปิดไปแล้วนะครับภาคสองเนี่ยมันเปิดออกมาให้เล่นเป็น free to play นั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังฟังเพลงหน้าล็อบบี้มันอยู่นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะสำหรับ Overwatch Overwatch มันต้องเป็นเพลงนี้ครับ เป็นไง พอเปลี่ยนเพลงปั๊บเนี่ยผมบอกแล้วครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเพลงเนี่ยอารมณ์เก่าๆนี่กลับมาเต็มเลยนะครับก็สำหรับในภาคนี้นะครับเราจะกลับไปดูที่ฮีโร่ก่อนเลยนะครับก็คือฮีโร่ในภาคนี้นะครับใครที่ซื้อ Overwatch หนึ่งไปเนี่ยแล้วยังมีอยู่ใน ไอ ดี นะมันก็จะปลดล็อกฮีโร่ให้เราเลยนะครับแล้วก็ skin เนี่ยจาก Overwatch หนึ่งก็จะมาเชื่อมกับ Overwatch สอง ด้วยนะครับโดยที่แบบฮีโร่นะผมเนี่ย ตัวนี้เลยครับ Soldier เจ็ดหกครับโอ้โหหน้ากากนี่แบบ นี่มันกูชัดๆนะครับนี่มันผมจะชัดเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่แบบหล่อเท่เลท่อนะครับแต่ว่าเอ่อใน Overwatch หนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Overwatch สองมันจะดีไซน์เป็นแบบตะลุงนะครับซึ่งหน้ากากมันจะหายไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ skin จาก Overwatch หนึ่งเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า Overwatch สองเนี่ยคือมันเอาหน้ากากออกไงมันได้ดูแก่นะครับแต่พอเป็นภาคหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยตะลุงเนี่ยมันแก่หรือไม่แก่นะครับโหย เราไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับตัวอื่นที่แบบนี่ Tracer นะ นี่ Tracer ผมมี skin นะครับมี skin แต่ว่า Overwatch สองนะเป็นอย่างนี้นะฮะ คือตัวมันจะส้มขึ้นนะครับ แต่ก้นนี่ก็ เบียดมาก <laughs> เรียกได้ว่าแบบเบียดกันแน่นแล้วมาดู Overwatch หนึ่ง เบียดเหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะครับไปดูตัวตัวอื่นกันบ้างนะครับตัวไหนอีก ที่แน่นๆนี่ Widowmaker คุณผู้ชม Widowmaker อันนี้ของ Overwatch หนึ่งแน่ โอ้โห แน่นเปี้ย นะครับพอมาดู Overwatch สอง แน่นเหมือนเดิม <laughs> แน่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ detail มันมากขึ้นนะคุณผู้ชมดู คือเอ่อแสงสะท้อนของ Overwatch สองนะครับมันมันจะสวยกว่า Overwatch หนึ่งเห็นไหมหรือว่าหนึ่งสวยกว่าวะ แต่สองดูนมมันใหญ่ขึ้นนะอืมผมว่าสองเนี่ยแจ่มแอตัวนี้ใส่อันนี้นะครับแต่ว่าตัวที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยคือนี่ครับพ่อหนุ่มนินจานะครับนินจาคาถาโอโหเฮอันนั้นนารูโตะนะครับก็เอ่อในภาคที่สองนะครับมันจะดีไซน์เกนจิเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะผมว่าไม่เท่เห็นปะ นะครับคือใส่เสื้อฮู้ดมาทำไมอะดูดิดู Overwatch หนึ่งโอ้โหเชี่ยหล่อเท่ขนาดนี้มึงเปลี่ยนไปทำไมนะครับมีท่าไม่ตายที่ชื่ออะไรนะริวจินโนววคุเร่เชี่ยอะไรไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้นะครับแต่
竜神の剣をくれ。
ชื่อไทม์เท่มากโอ้มีเลือกมีเลือกแบบของแต่งตัวโอ้ มีมีสั้นเหรอ อือหือ ก็ภาคนี้มีอะไรให้แบบพวกตกแต่งมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่านะครับเฮ้ยมันเท่ว่ะ เคนินจาน้ำแข็ง โอ้โห เฮ้ยทำไมเกนจิสีทองมันเยอะจังเลย <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่ขายดีนะครับน่ามันเท่ใช่ไหม เนี่ยมีตัวไหนที่ผมเล่นบ่อยๆมีรีปเปอร์นะฮะมีรีปเปอร์ไหนดูหน่อยสิ skin Overwatch สองวิเท่นะครับ วัดหนึ่งก็เท่เหมือนเดิมนะครับยังเป็นตัวโกงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเอ่ออีเหมยใช่ไหม อ่าน่าตัวตัวน้ำแข็งนะครับชิงเช่าตึงใช่ไหม เอาละครับก็สำหรับในวันนี้ครับคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับใจดีฝากกดไลค์คลิปให้สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆนะครับเอาล่ะเราจะต้องเริ่มกันที่โหมด unrank กันนะครับคือเกมนี้เนี่ยมันเป็น free to play นะครับโหลดได้ฟรีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเล่น rank ได้นะครับเราต้องเล่นธรรมดาก่อนห้าสิบแมตช์นั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้เข้ามาในด่านกันแล้วนะครับ เอาล่ะเราจะเลือกกันในตัว เฮ้ยกูจะเล่นกูจะเล่นเกนจิไม่ Give me please โอเคครับ โอ้เพลงมันทำดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอ้ วอร์มก่อนวอร์มก่อนยังไงนะปากดคลิกขวาเพื่อปาสามดาวโอเค นะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดคือปาดาวกระจายเข้าหัวจะแรงมากใช่ไหม ชึบปั๊บแล้วก็ฟันนะ โอเคโอเคซ้อมซ้อม ซ้อม แล้วกด E เพื่อแบบตัดกระสุน นะโอเค ปาปาปั๊บปั๊บนะโอเค สี่สองหนึ่งทำไมสี่มันเหลือสองหนึ่งไปครับ ชึบ แน่ชึบ โอ้โหด่านต้องไปตรงไหนนะ ข้างหน้าใช่ปะ ชึบ ชึบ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  อืมไอ ไอหุ่นกระป๋อง ไอหุ่นกระป๋อง อืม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 อุ้ยเก็บสองชึบ ชึบ ชึบโอ้โห ชักกระสุนก่อนชักกระสุนเฮ้ยชักดาวกระจายชักดาวกระจายเฮ้ย ปั๊บไอ้นี่ไอ้นี่ไล่เพื่อนอืม อืม อืมนี่ไล่เพื่อนเหรอ มาครับมาครับ อืมกูจะตายกูจะตายฮึบหนีก่อนครับผมเลือดเต็มนะครับเลือดเต็มนะครับ เฮ้ย ตัวฮิวตัวตัวฮิว ฮึบโอ้โห อย่าเฮ้ยเก่งจริงจะลุก อืออือ อือ กันกระสุนโอ้โห มัวตุ๋ยจริง อืม อืมไอตัวหุ่นไอตัวหุ่นไอตัวหุ่น อืม กัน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 เอาแตก กันกันกันเจอกูกันไอ้น้อง เฮ้ย อันตีมาแล้วทุกคน อันตีออกมาแล้ว เฮ้ย จิโน่วัวคุเล่ สับสับ สับ สับ สับเอ้าอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนไต่ไต่กระแพง อยู่แตก ฮู้ฮู้ฮู้ โอเคครับได้อยู่ครับ ตอนนี้เราเรายึดโหดอืมอืมอืม อืมเฮ้ยกัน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  โอ้ สับไอ้เชี่ยตัวหิวนี่ก่อนเลย ไอ้เชี่ยหิวนี่ก่อนเลยอื้ออื้อ ไอ้นี่ทำ damage แอบทำ damage แอบทำ damage เหรอ อืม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  ทำไมมันอึดจังวะ ปงเป็นปงเป็นปง อืม อึดต่อฮะ ว้าววับโอ้ยเกือบตกเกือบตก อืมได้อีกตัวครับ ไอลูซิโอปึง โอ้โหมันไม่มีตัวปืนกลด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ อืมปลาแตกไปดี ยึดคืนยึดคืน เฮ้ย ปลาปลาปลาเฮ้ยว้า ว้า โดนมันคือตัวอะไรอ่ะ วิ โอ้แตกเลย โอ้นี่ไงฮึบ อืม อือหือ กูไม่สู้เพื่อนแทงให้กูทีขอบใจโอ้โห ใครอะใครอะขอบคุณ ขอบคุณ อืมอีลูซิโอมึงตายกูมาแล้ว อืมอืมเอาหายหายวุบ อือ ฟันเลย <laughs> มันหายไปไหนอะโอ้มันมันมันหายตัวได้ ตัวอะไรอะ มันหายตัวได้ไงวะ คนจากยุคเก่าไม่ถูกใจสิ่งนี้ เย็บ คนจากยุคเก่าไม่ถูกใจสิ่งนี้เพื่อนเข้าไปยึดที เพื่อน อืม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 ฟันปงเป็นปงเป็นปงเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน ทีม แอบปลาแอบปลาแอบปลาเพื่อนแล้วก็เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยอืม อย่าบอกนะเราต้องเข้าไปเล่นอยู่คนเดียว พยาบาลอยู่ไหนครับ กูเหยียบจุด อืมฮึบฮึบ ฮึบกันกันเอาดิเอาดิ เฮ้ยไต่ไต่เอาไอ้เหี้ยนั้นตกไป <laughs> ตกมาทำไม อย่านะ อืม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  ยังเหยียบอยู่ยังเหยียบอยู่ โอ้โหแล้วเพื่อนไม่มีตัวฮิวเลยเหรอครับ โอ้เพื่อนไม่ยอมเล่นเนอะอะไรอ่ะ เหมือนเล่นอยู่คนเดียวเลย เหมือนเล่นอยู่คนเดียวจริงๆ หุ้ย ด่านอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ด่านอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับภารกิจคือ Attack New Queen Street น่าจะเป็นด่านที่คนจากยุคเก่าแบบเราไม่เคยเล่นนะครับจำได้ว่ามี skin สีเขียวอยู่นี่ เขียวมะนาวดอง นะครับโอเค นี่คือหวังว่า เออเพื่อนเราจะโหดนะครับเพราะว่าเอาตรงคือเกนจิมันมันน่าจะหลุด patch ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ต้องถาม pro player นะครับว่า Overwatch สองนี่เขายังเล่นเกนจิอยู่หรือเปล่าแต่น่าจะน้อยเพราะว่ามันมันเล่นยากมากคุณผู้ชม แล้วนี่อะไรเนี่ย หน้าอย่างกับ ไอตัววายร้ายในมินเนี่ยนนะครับ ใช่ไหมแกคือหัวหน้ามินเนี่ยนใช่ไหม เจ้านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง อะไร สาม สอง อันนี้คือภารกิจอะไรครับ เออมันบอกว่าให้ไปปลดล็อกหุ่นข้างหน้านู้นโอเค ไอเทเซอร์นี่ก็อีกตัวนะครับมันมันยิงเบามากนะครับยกเว้นยิงเข้าหัวนะแต่ส่วนใหญ่ควรจะเล็งตัวนะครับ โอเค เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมชึบ ชึบ อืมอืมยิงฟรีไอ้น้อง อืม อืมแบกพี่เจมแบก อืม พี่เจมแบก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันมาดันอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อืม อืม อืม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  อืม โอ้โห สายาอืออึดนักเหรอฮะ อืม จัดไป เมื่อกี้ไม่นับ นะครับเมื่อกี้ไม่นับ ขออนุญาตไม่นับ อืม อืมอะไรวะเฮ้ย อืมเมื่อกี้ไม่นับไอ้น้อง หิวฉันที
Keep pushing for the lead.
เฮ้ยได้อยู่ครับเขาโคงมันมา เขาโคงมันมาคุณผู้ชม เฮ้ย อืม ไอตัวนี้กันไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้กูกันไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้กูกันไว้ก่อนเฮ้ย ชึบจ้าอึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอ้โหมันมันดูดแบบ มันดูดแบบ ฮึบ โอ้ ดูดแบบรุนแรงมาก ฟันฟันสนุกฟันสนุก อืมอืมไปไหนอีกอืมอืมอืม สองตัว นี่แค่ครั้งแรกนี่แค่ครั้งแรก เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปุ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 ๊บปั๊บกูวิ่งเข้ามาแบบตรงๆอืม ยิงแล้วหลบ ยิงแล้ว ยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบแต่อย่าไปสู้ เป็นนินจาใครเขาสู้ดูดู โอ้ย คือแบบมัน สาดมาทีหนึ่งผมเนี่ยแทบตาย โอ้โหเข้าหัว เฮ้ย อุ้ยโอ้โห อยู่ๆก็มา โดนคาวงเลย แม่ง แม่งได้ Player of the Game มาเลยไอ้เปรต ก็คืออันนี้คือแข่งกันดันใช่ไหมใครระยะทางดันได้มากกว่ากันคนนั้นชนะถูกป่ะ ผมเข้าใจถูกไหม ไปละ นะ ไปละอืม อืม อืมไปไหนละ เดี๋ยวเก็บเก็บ นี่ ปั๊บอืมฮิปฮิปเฮ้ย
I'm with you.
ฮิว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 กูฮิวกูเออนั่นแหละฮิวกู ถูกต้อง อืม อืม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 อุ้ย มันไปไหนแล้ววะ อือ อือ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 อย่าอย่าให้กูเล่นอยู่คนเดียวอย่าให้กูเล่นอยู่คนเดียวเออ ไอตัวฮิวมันวิ่งอยู่แบบ อ้อมโลกมาก อย่าให้กูเล่นอยู่คนเดียว นี่ครับระหว่างที่เพื่อนเรากำลัง
I'm with you, Genji.
กำลังรับใช้ชาติ เฮ้ย อืมอืมอืม โอ้ ไก่ปูปูปูไปไก่ โอ้โหทำไมมันทำไมอีกฝั่งนึงมันฮิวแรงจังวะแล้วทำไมฮิวกูมันอยู่ไหนวะเนี่ย อืมอืมอีกฝั่งนึงมันเดินแบบเดินลุยลุย
Uh-oh, they're pushing.
อื อืม โอ้ยเหนื่อย อืมได้อย่างนั้นลูก ดีมาก เฮ้ยฝั่งมันดันอยู่นะ มันดันอยู่นะ เราต้องฆ่าพระก่อนใช่ไหม อืมอืม ได้อยู่ครับได้อยู่ อืมได้อยู่ครับ ได้อยู่อืม ไอ้ไก่ตัวเนี้ยมัน โอ้ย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 โอ้โหกันดีนะ ไม่งั้นกูแตก คือ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยหายหายบ่อยยังเลย อุ้ยอุ้ยไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้เออ เด้งเลย คือมันล็อกเป้าอ่ะดูดูดูดิเนี่ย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 หนียังไงก็โดนเนี่ยโอ้โหอีกฝั่งนี้ก็ดันจังเลย ฮึบ เอาอีนี่ก่อน โอ้โหเทเซอร์มัน โอ้ย ทำไงกูถึงจะแบบ มีอยู่ติดตัวมั้ง มาดิมาดิ ไม่มา คือขอฮิวนะครับอะไรก็ช่างขอฮิว ได้โปรดฮิวพี่ฮิวกู ฮิวกูเนี่ย ฮิวกูฮิว ฮิวกูเอออย่างนั้น สิ่งที่ต้องการ ได้โปรด ฮิวฉัน ไปใครยิง ชิปนะครับ แต่เย็นนะครับ หุ่นยนต์กำลังวิ่งกลับไป อืมอืม โดนโดน เฮ้ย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  ใจเย็น เรารอแบบทีมนัวๆกันนะครับเราจะเข้าไป อืม อืมอืมอืม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้เอ้ยกัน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  เล่นวงนอกครับเล่นวงนอก ฮึบ ฮึบฮึบ อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยมีคนมาฮิวมีคนมาฮิวขอบคุณครับขอบคุณครับอืมเดี๋ยวละ ที่นี่ขยันขยันกระโดดขยันกระโดดขยันปีนขยันปีน อืมอืมไปไหนละ เออไอ้ชิ เออสักที <laughs> สักทีหนีแมลงสาบอยู่ได้ เฮ้ยโอ้โหที่นี่ได้ได้ได้ <laughs> มึงตายเดี๋ยวมึงสิตาย มึงสิตายนะฮะมาได้ได้อะไรแถวนี้ฮะ อืม ไม่ได้ตัวนี้ต้องห้ามตีตอนเกาะเด้งใช่ป่ะ อืม สับสับ นี่ครับฮิว ปึ๊บ ลูซิโอ อืมมามามาลบ นะครับ ปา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  ปาปาอืม ครับ โอ้ห้องนี้มันอะไรกัน โอ้ สับสับ ฮึบสับสับสับ สับกูสับสับมั่วเป็นสับหมูเลย ไม่เห็นจะเท่นะครับ นี่เขาเรียกว่าวิลาด อันติแบบไม่ดูเพื่อนนะครับ ก็จะแตกแบบที่เห็นนะครับ เออเอ้แต่ถือว่าเราทำ damage ไปเยอะนะเฮ้ยผมทำไป ยี่สิบเจ็ด kill อะนะครับยี่สิบเจ็ด kill อะแปดพัน damage ถือว่า ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่สำหรับเกนจินะครับมึงเลิกดูดกูสักทีละดูดดูดเหมือนดูดส้วมเลยนะมึง อืม สะท้อนกันไปไอ้หนุ่ม เวลาจะหมดแล้ว อย่าพึ่ง เย้ยคุณผู้ชมขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะครับ เย้ยความสามารถพิเศษตัวนี้คือการวิ่ง วิ่ง วิ่ง นี่ไงเย้ย มัน มันไส้มานานแล้ว หนีเหรอหนีนี่กูยิงหัว ยืนเล็งแบบตรงๆ ยังทำเก่งขนาดนี้ คนยิงแม่นแบบกูต้องไปเล่นนินจาฮะมันไม่ใช่ครับนี่ไอ้พวกกูยิงแม่งตาย <laughs> กูยิง กูยิงแม่งตายไปหมด เออดูครับ damage อันดับสองของทีมครับ
Play of the game.
แต่ไม่ใช่กู ต้องเป็นกูปะวะ น่าตื่นเต้นตรงไหนให้พระเนี่ยฮะ มั่ว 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 มึงน่าตื่นเต้นตรงไหนเนี่ยเกมเชี่ยเนี่ยฮะ กูควรได้ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในเกม Overwatch ในวันนี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับใครที่ใจดีนะครับฝากช่วยกันกดไลค์ให้ผมสักครั้งนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับรักทุกคนเช่นเดิมนะครับรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งนะครับแต่ผมคงไม่เล่นไต่ระดับไประดับสูงเนาะเพราะว่ารู้ตัวเองนะครับว่าสังขารมันไปไม่ไหวแล้วฝีมือก็ไม่พอด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆครับรักทุกคนเช่นเดิมขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ